สวัสดีผู้ชมด้วยเข้ากับสตีฟคุงนะ วันนี้ก็กลับมากันต่อใน Let's Play ไหมครับ ใน episode ที่เท่าไหร่นะ 5 แล้วนะ โอเค เช้าพอดีนะ งอสวยนะท้องฟ้าประมาณนี้นะ <laughs> ผมชอบทางช้างเผือกที่สุดละ โอเคมาวันนี้ผมว่าจะไป หาม้าดีกว่านะ เอาไว้ใช้การเดินทางโดยเฉพาะนะ เผื่อไปหาพวก ไอ้นี่พวกของอะไรนะ adventure ต่างๆ โอเค อย่างครั้งที่แล้วผมรู้สึกว่าได้ไอ้ อยู่ไหนว่า อยู่นี่ เป็นเกาะทองซะด้วย รู้สึกว่ามีเกาะเหล็ก อยู่นะ หรือเปล่า มีเปล่าวะ <laughs> รู้สึกเมา ไม่เป็นไร เอาไปแค่นี้ก็ได้นะ มารู้สึกว่า ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรง ไหนวะ <laughs> ตรงไหนวะ มันค่อนข้างไกลนะ ฝั่งนี้ไม่น่าใช่หรือเปล่า จำไม่ได้นะ รู้สึกว่าผมไป adventure มาไกลเหมือนกันนะ โอเค งอ นะ กลับบ้านมาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วอะถ่ายคลิป <laughs> นะเพราะว่าก็ผมก็บอกไปแล้วนี่ว่า3คลิปต่อสัปดาห์นะ เป็น3สัปดาห์ต่อคลิป วันนั้นกูเมาคืออะไรวะ <laughs> เมากาว อันนี้เป็น swampland ผมรู้สึกว่ายังไม่เจอไอ้อันนั้นเลย witch hut นะ อยากได้ ender pearl อ่ะ <laughs> แต่จนนะ รอมีฟาร์ม มี Enderman farm ก่อน โอ้ยยุง โอ้ย <laughs> มาผิดทางป่ะวะเอ้ย มีหมูอีกแล้วเหรอ จำได้ว่าฆ่าไปแล้วนะ นั่นไง <laughs> โดนแล้วไง นะ มา เรามาใช้ skill ในการ ปีนป่ายกัน ไป <laughs> spacebar ไม่ทำงาน ว้าว ตก มาถูกทางวะเนี่ย อ่ะ ทางนี้เราไม่อยากทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะ อ่ะ เรื่อยๆ ผมชอบเล่นมุมเนี้ย <laughs> เวลาถ้าจะปีนเขาหรือปีนอะไรทีนะ งององอโอเค เท่าที่จำได้ผมไป adventure มาแถวแถวนู้นหรือเปล่า เฮ้ย หมูมันเกิดอีกแล้วอ่ะ เกิดจริงๆด้วยอ่ะ ผมจำได้ว่าฆ่าไปแล้วอ่ะ แถวเนี้ย มา adventure รอบหนึ่งละ อุ้ย น่าจะไปทางนู้นหรือเปล่า ใช่ ตรงนี้เป็นป่า เป็นป่าเสร็จแล้วไงฮะ <laughs> หลงเปล่าวะ เฮ้ย มัน <laughs> อะไรกูวะเนี่ย มันต้องมีม้าสิ ว้าว ข้างล่างนั่นอะไร ลืมไป ไม่มี <laughs> Feather Falling ตกที GG เลย อย่ามายุ่ง ไม่เอา ไม่ดี ไปแล้ว จำได้ว่ามี biome plain อยู่แถวนี้ หรือเปล่า อุ้ย แหลกเนี่ย เหมือนรู้ หรือว่ายังไม่ได้มา ผมจะไปตามหา biome ไม่ใช่ดิ Guardian Farm นะ ใช่ปะวะ <laughs> รู้สึกไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ดูงี้น่าจะนั่งเรือมาดีกว่านะมาชม ทัศนียภาพนะโอ้ย ติด งอ เรื่อยๆนะวันนี้ <laughs> รู้สึกยังไม่รู้จะทำอะไรนะ ไว้ เอาอีกแล้ว ยังไม่พร้อมไปบุกอะไรนะ Nether นะเพราะว่าดูเกาะผมดิ <laughs> ความจริงก็ค้าใหม่ได้อะไรแต่ขี้เกียจนะ แมว ตรงนี้มีทะเล โอกาสเจอ Guardian Farm น่าจะเอ้ยการไอ้อะไรนะ Ocean Monument นะ มีเปล่า ต้องมีแล้ว ระดับนี้ <laughs> เจอหมู่บ้านซะงั้นคืออะไร หรือเปล่าหรือว่าเป็นหมู่บ้านเดิมวะ หมู่บ้านเดิม อ่ะมาพาชมไอ้หมู่บ้านนี้กันดีกว่าเผื่อบางคนอาจยังไม่เคยเห็นหมู่บ้านที่เป็นอะไรนะสวรรณาเฮ้ย มีถ้ำ ให้สำรวจอีกแล้วขอแร่หน่อยครับผม นะ มัน ต้องมีแล้วจังหวะนี้ไม่มีเลย <laughs> เอ้ย พอดีต้องการหาถ้ำนะเพราะแถวบ้านแม่งไม่มีเลยเสียใจ ผมว่าออกทะเลไปหน่อยคงน่าจะเจอนะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ Ocean Monument ลืมอีกแล้ว โอเคแถวนี้ผมก็มาปกป้องหมู่บ้าน NPC ไปนิดนึงนะเอา ใช่เปล่าเอาวงบล็อกอะไรมาปิดโอเคถูกละ เนี่ยมันน่าค้นหามากเลยอะ ถ้าเจอนี่จะ กรีดลั่นบ้าน <laughs> เดี๋ยวแมว เนี่ยผมปิดไว้หมดละ ผมว่าต้องมีอ่ะ เชื่อผมผมเรียนมา <laughs> เส้นทางถ้ามันจะออกมาข้างนอกสักขนาดนี้นะ ไม่เป็นไรช่างมัน จะไปหาม้านี่หว่า ประเด็นคือมันอยู่ตรงไหน ไว้ติดอะ <laughs> ติดติดติด สีพรอำไพพงษ์ไหมนะมึง <laughs> นะดักแก่ดักแก่ โอ้ยรำคาญยุง โอเคมีทางอันนี้ ว้าว ผมรู้สึกลืมอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไออันนั้นอ่ะ <laughs> ลืมเมา ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอไอ้ horse trap เลยนะหรือไม่ก็มัวแต่ไปขุดแร่แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> นะ horse trap ก็โอเคนะหมายถึงว่าตัวม้าโครงกระดูกอะเพราะว่ามันจะได้ม้าดีๆไงอย่างม้ากระโดดเร็วมั่ง เฮ้ยเมา ม้ากระโดดสูงมั่งวิ่งเร็วมั่ง <laughs> โอเคนี่ก็ swampland โคตรกว้างเลย ม้าอยู่ไหน <laughs> ลืม จำได้ไป adventure มาเมื่อวานนี้เองนะ หลังจากเล่นเสร็จ โอ้ย ก็แถวนี้น่าจะแถวบ้านผมนั่นแหละ ใช่ละแถวบ้าน โอเค นึกถูกละ โอ้ย ไม่ ผมว่าไปทางนี้ว่ะ ใช่ แล้วกูจะอ้อมโลกทำเพื่อ <laughs> อะไร เดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้มีบ่อลาวานี่ ไม่เป็นไร มันไม่จำเป็นละตอนนี้ เพราะคนไม่จำเป็น มันต้องเดินจากไป นั่น เล่น <laughs> เล่นเนี่ยเฮ้ย หมูเกิดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มีแกะด้วย ผมจำได้ว่าฆ่าไปแล้วนะ ลืมดูเวลาเลยว่ะ จะมา adventure อะไรตอนมืด เฮ้ย มา ไม่เจอ ตั้งแต่เล่น Minecraft มา ตั้งแต่ Let's Play ที่แล้วด้วย ผมยังไม่เจอลาเจอล่ออะไรเลยอะ เสียใจ <laughs> เฮ้ย มีแกะอีกแล้วอะเฮ้ย จำได้ว่าผมฆ่าไปแล้วนะ หลอน โอเค นี่มีทะเลทราย ไปหาถ้ำดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ถ้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่พีระมิด เฮ้ย มันต้องมีดิ <laughs> ม้าหายไปไหนหมด นั่นม้าหรือวัว วัว What the ไม่เป็นไร เราเจอหมู่บ้านก็ดีนะ อุ้ย แหลกๆ โอเค น่าจะ เอ้ย มันต้องมีดิ อู้หู ว้าว FPS ผมกระตุก drop มากเลย น่าจะเป็นช้าง generate ใหม่ โอเค งั้นเราเดินก็ได้ เพื่อความชัวร์ งอมี NPC ไหนๆก็ไหนๆละ มี NPC mending บอก เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง ทอน3ว้าว หวัดดี ไฟแอสเซก2เชดเค เยี่ยม งอ ไปดูอีกนิดนึง <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย Power IV อู้หูของดีจ้า หมู่บ้านนี้ อ๋อ มี blacksmith ด้วย ผมไปดูแป๊บ มีอะไรมั่ง มันต้องมีของดีแล้วจังหวะนี้ <laughs> ของดีมากนะ โอเค เอามาเถอะ เอาหมด ไม่สน ตอนนี้ งก <laughs> งกมาก โอเค ผมว่าแถวนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาเก็บ มาปกป้อง NPC แล้วกัน โอเค เอาเป็นว่าเราออกจากพื้นที่แถวนี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่า คือพอช้างมันไม่โหลดเนี่ย พวกม็อบมันก็จะไม่ spawn นะ หมายถึงถ้ามันตอนกลางคืนนะ นั่นไง ไม่ได้เอาโลมา เยี่ยม <laughs> ไม่เป็นไร เฮ้ย ต้องมี witch hut ดิ swampland แบบเนี้ย ตื้นๆแบบเนี้ย แหมต้องมีแล้ว ผมจะจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ช่างมันนะ โอ้โห มีแต่ทะเลทราย เยี่ยมไปเลย ทะเลทราย ทะเลทราย มา เรามาเที่ยวเล่นกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมไปหาไบโอมเล่นดีกว่า <laughs> ถ้าเจอนี่จะเป็นอะไรที่โคตรลัคกี้ เจอปราสาทเอ้ยอันนั้นด้วยก็ดีนะ เมซ่า นะเพราะว่าดินแดนตรงนู้นอ่ะมันจะมีทองแบบโคตรเยอะ นั่งขุดกันเพลินเลยทีเดียว นะแต่ทองเอาไปทำอะไรดีวะ <laughs> มัน ผมพอรู้นะเอาไปทำเป็นฐานของบีคอนนะเพราะว่า คือทองเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก นะ ส่วนน้อยมากนะ น่ามี Guardian Farm เฮ้ย เมาอีกแล้ว Guardian Farm มันคือไอสิ่งที่เราสร้าง Ocean Monument ดิ เดินมาได้สักพักนะ <laughs> ยังไม่เจออะไรเลย มีแต่กระต่าย ซึ่งกระต่ายก็น่าสนใจ แหลกด้วย แสดงว่าอุ้ย ค่อนข้างกระตุกพอสมควร เที่ยวกันมาน่ะทีนี้ จะมืดแล้ว ต้องรีบ เจออะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> หมู่บ้านก็ได้ จะหาของ เจอแต่ดาบโง่ๆอันนึง แต่ก็เอามาก็ดีละขี้เกียจเปลืองเหล็กนะความจริงก็มีเต็มบ้านนั่นแหละเหล็ก <laughs> ผมลองนึกสภาพตัวเองในโลกแห่งความจริงดูนะว่าอย่างสมมติถ้าเราเดินมาวิ่งเล่นกลางทะเลทรายเงี้ยแล้วแม่งตอนมืดด้วยหนาวด้วยนะแต่ยังดีที่ minecraft มันไม่มีระบบที่ว่ามันหนาวๆอะไรอย่างงี้ก็ดีละ นะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่โคตรทรมานเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเป็น plain บ่อ นั้นอะไรอ่ะไม่มี ผม <laughs> ไม่เจอไอ้นั้นเลยอ่ะ Temple Desert Temple ไม่มีแต่บัว และก็อะไรวะเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่ด้วยโอกาสมันจะ spawn มาก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ <laughs> ไม่เจอม้าเลยเหรอ ผมว่าจะมาหาม้านะแม่ง adventure ซะยาวเลยประเด็นคือทางกลับบ้านอยู่ไหน ผมว่าต้องไปทางนู้นอ่ะ เฮ้ยหมู่บ้าน NPC เชดขออยู่ด้วย อยู่ด้วย แม่หนูจะกลับบ้าน <laughs> ยังไม่เจอม้าเลยม้าหายหรือว่ามัน despawn วะเฮ้ยถ้า despawn นี่โคตร โคตรแย่ ผมเห็นอะไรบางอย่าง pumpkin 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 ไอ้ปลูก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  ปลูกเลยโอ้ยอาหารจะหมดที่หายละ มีสเกลมาต้อนรับ กันเลยทีเดียว ไม่ต้องเอาไปหมดก็ได้มั้ง จึ๊บ จึ๊บ ไม่ใช่มาโดน creeper blow up นี่ RIP เลยนะ โอ้โห มี skele ชุดนั้นด้วย ไปแล้ว มีไออะไรนะ ซอมบี้ด้วย ไม่เอา ไปหมู่บ้านดีกว่า อ้าวหมู่บ้านทะเลทรายเหรอ เออใช่ จริงด้วย หรือว่ากลับมาที่เดิมวะ <laughs> ชิบหายละ เดี๋ยว ไอ้มันต้องมีดี มีของ APC Mending ด้วย น่าจะโอเคมากนะ ผมจะได้ตั้งชื่อคลิปให้ถูก <laughs> ว่ามาตามหาอะไรกัน APC มาดิ โอเค อ้าว อีนี่ไม่เข้าบ้านเว้ย หรือว่ามันอยู่ได้ ทีละคน ลุงอยู่ด้วย ไม่มีเว้ย ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนี้เราเจอ นี่มันซอมบี้อันนี้นี่นะ เห็นไหม โอ้โห ดูเสียงมันดิ เออ มันเพิ่มเสียงใหม่มา และค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรเลย เฮ้ย อย่า มันอันนี้แดก hunger เราได้ ไม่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  โอเค ที่ไม่ใช่ ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่หรอก ผมกลัว creeper นะ โอเค แล้วมึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เฮ้ย อย่า ไม่มีว่ะ เฮ้ย ไม่มี librarian เลยอ่ะ โอ้โห แย่ แย่ แย่ที่สุด <laughs> ไม่มี มัน เอ๊ะ โอ้โห ตรงข้างล่างนั่นมีลาวาเว้ย ไม่มี librarian นะ บ้านตรงนี้ผมดูยัง น่าจะดูละ โอเค <coughs> ไปต่อ แต่ประเด็นคือเราต้องจัดการ creeper ก่อน NPC อยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย ไม่โดน ส่วน creeper ก่อน ตอนนี้ ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ข้างบน ไม่เอา ไม่ดี อ้าอย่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 า <laughs> อุ๊ย ชิบหายละ กู มันต้องเป็นนักกระโดดอีก เออ นั่นแหละ มันขึ้นมาไม่ได้หรอก เฮ้ย สรุปมาทำอะไรกัน part นี้ นะ หลังไมค์ผมพยายามจะไปหาของมาเพิ่มเติมละ รู้สึก <laughs> ช่วงนี้แบ่งเวลาตัวเองไม่ได้นะ เพราะลืมไปว่าตัวเองกลับบ้านช่วงประมาณ เว้ย หวังว่ามันลงมาแล้วจะขึ้นไม่ได้นะ จะโอเคมาก เว้ย เฮ้ย ไม่ตาย นั่นไงว่าละ <laughs> ลืม เจ๊ลุงไม่เขา <laughs> อะไรของมันวะ ไอ้ มี NPC ไหม ไม่มี <laughs> โคตรแย่หมู่บ้านนี้ไม่มีอันนี้เลยอะไม่เป็นไรกลับบ้านนะ โอเคคงกลับทางนี้แหละ ขอให้ถูก เพราะทางนั้นคือทางที่เรามาว้าว ผมเกลียดสเกลมันยิงแม่นเกินไปในเวอร์ชั่นนี้ <laughs> เว้ย สรุปกูมาหาอะไร นะสงสัยมาเดินเล่นนะ ตามหลักแล้วจะมาหาม้าเนี่ย โอ้ยรำคาญยุง เฮ้ย นะเรามาดูท้องฟ้ายามค่ำคืนกันดีกว่า มีดาวเยอะๆอย่างเงี้ยก็โอเคอะนะ ผมควรไปทางนี้ เอ๊ะมันจะมีซอมบี้ไอฮักนั้นเกิดหรือเปล่าในไบโอมซาวาน่านะ มาละวันนี้มา adventure เล่นนะเออมีแกะด้วยไม่เป็นไร ไม่ทำเตียงนอนหรอกแค่นี้เอง ผมว่าผมห่างจากบ้านมาเยอะแล้วว่ะ <laughs> ผมว่าแม่งได้อุ้ยวิทย์ไม่เอาไม่ดี เฮ้ย creeper โอ้ยติด ผมว่าห่าง <laughs> ผมมาที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห900เยี่ยมเลย คงเดินเล่นกันเพลินอะทีนี้ อ้าวเจอ Extreme Hill ก็โอเคอะนะ Extreme Hill เอ้ยเดี๋ยวเผื่อผมเจออะไรบางอย่าง เผื่อนะ โอ้โห เฮ้ยนั่นดินแดนอะไร อ๋อโอเค Extreme Hill ถูกละ มี Enderman นั้นมีแสง <laughs> มีแสงรีบวิ่งเข้าไปก่อนเลยเผื่ออาจจะเป็นทางกลับบ้านนะคงจะใช่อ่ะ ผมว่าแม่งหลงแน่นอนเลยอ่ะ นะ adventure รอบโลก ก็ดีนะบางทีเผื่อถ้าเจอ jungle อะไรอย่างงี้จะโอเคมากอุ้ยเพน ต้องมีม้าแล้วระดับนี้ ไม่มีเหรอ เฮ้ยต้องมี <laughs> บ่นกับตัวเอง เฮ้ยแมงมุมสับ <laughs> ดูมันดิโอ้โหแม่งน่ากลัวไม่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  โอ้โหไก่ ไม่เป็นไรเรามีสัตว์ครบละ ไว้ ระหว่างดง skeleton กับ witch ผมไปทาง witch ดีกว่าไว้ ไม่ยุ่ง โอ้โห forest เฮ้ยแถวนี้แม่งก็น่าอยู่นะ ว้าว ว้าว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  กลับมาที่บ้านยัง <laughs> อยากกลับบ้าน โหแม่งหลงแน่นอนเลย ต้องหลงแล้วจังหวะนี้ ไม่เจอม้าแฮะ ผมไปเจอตรงไหนวะ <laughs> รู้สึกลืม เฮ้ยแต่ตั้งแต่เดินเดินมามัน map มัน generate มันไม่ค่อย lag สักเท่าไหร่นะ ก็น่าจะใกล้บ้านเราคิดว่านะ โอ้โห swampland มาดูอะไรนิดหน่อยดีกว่า เผื่อเจอ ไม่มีฮะ ไม่เป็นไร ประเด็นคือเจอแต่แกะ โอเค จะเช้าละ วิ่งซะข้ามโลกเลย เฮ้ย ต้องเจอ witch hut แล้ว อาจจะเจอแต่แค่หาไม่เจอนั่นเอง เราไม่ได้เข้าไปสำรวจข้างในนี่ ต้องเจอม้า ม้า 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 นี่แหละที่กูต้องการ เฮ้ย กูจะเจอ โอเค อุ้ย ม้า เอาม้าสีอะไรเดียอุ้ย สวยสวย งอ นี่ม้าอะไร เฮ้ย อะไร เอาม้าอะไรดีอ่ะ เฮ้ย รู้สึกสวย <laughs> รู้สึกมันสวยหมดเลย อยากเอากลับไปให้หมดเลยอ่ะ ทำไงดี ไม่มีสลามด้วย เออ แล้วมันไม่เกิดด้วยนะ เฮ้ย พระจันทร์มันก็อันนี้นี่ ขอดูเลือดก่อนนะ ไม่โอเค ไม่โอเค อ่ะ ไปดูตรงฝั่งนู้นก่อนก็ได้ โอ้ย ยุง <laughs> รำคาญมาก โอเค ดี ไม่ suffocate ก็ดีละ <laughs> เนี่ย สวยอะ อู้ ผมขอเลือดเยอะๆก่อน แต่ขอให้มันดี ไว้ หนีไปไหน เอา <laughs> มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเชื่องสักเท่าไหร่ ไว้ อะไรจะได้ ต้องได้ แล้วเสียง <laughs> ทำไมเสียงมันวิ่ง โอเค ก็โอเคอะนะ โอเค บ่ะ เอาตัวนี้แหละ อีไปละ <laughs> ป่ะ let's go ได้มาแล้ว1ตัวเองนะ ที่เหลือก็เดี๋ยวทำฟาร์มปลา อันนี้ดีกว่านะ อุ๊ย <laughs> เฮ้ย มัน ลืมดู มันกระโดดเท่าไหร่วะ น่าจะ ฮะ เอาใหม่ดิ เฮ้ย เดี๋ยว ดับ โอเค สองไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปเพาะพันธุ์ม้าเอาทีหลังนะ โอ้โห เต็มเลย ว้าว แต่ถ้าผมมาแล้ว แสดงว่าแถวนี้ โอเค ผมพอรู้ละ วู้ หน้ามหาแหล่นะ แสดงว่าแถวนี้ผมมาแล้วดิ โอเค นะ เพราะว่าถ้าช้าง generate ใหม่ๆ ม้ามันจะไม่กระจายอย่างเงี้ยหรอกนะ งอ ความรู้ใหม่ <laughs> แม่งทำลายหมาโอเคกลับบ้าน นะรู้สึกว่าเอ้ย ไม่ใช่ว่ากูอ้อมโลกนะ นั่นไง นั่นไง กูเดินมาตรงนี้ก็จบแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยกูแม่งข้ามโลกแม่งอ้อมเพื่ออะไร <laughs> รู้สึกเมากาวนี่ไงโอ้โหบ้านอยู่แค่เนี้ยแล้วไปอ้อมนู่นแล้วก็ข้ามมาตรงนี้เพื่ออะไร <laughs> โอเคนะก็ได้มาไปแล้วหนึ่งตัวนะก็โอเค ไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวค่อยมาเพาะพันธุ์เอาทีหลังแล้วกันง้อ ฮะ ม้าหาย เฮ้ย ม้า ไม่ ม้า อยู่ไหน ทำไมผมไม่เห็น ผมว่าไอ้บั๊กตัวนี้มันน่าจะควรแก้ไปตั้งนานแล้วนะ <laughs> คืออะไรวะ เดี๋ยว อ่ะนี่ไง <laughs> น่าจะบั๊กหรือเปล่าหรือว่าบล็อกบั๊กที่ Optifine ก็นี่ไง <laughs> อะไรของมันโอเคนะอย่างน้อย part นี้เราก็ได้ม้ามาตัวหนึ่งก็ยังดีนะโอเคผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันไม่ค่อยมีอะไรนะ part นี้ไปโง่อ้อมโลกเล่นนะ <laughs> รู้สึกเสียเวลานิดหน่อยนะไปอ้อมซะไกลเลยความจริงไปทางนู้นก็จบเรื่องแล้วจบแล้วจบแล้ว <laughs> โอ้ย นะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเตรียมของ ไปตามหาไอ้ NPC Mending ต่อแล้วกันนะเพราะว่า มันสำคัญมากนะจะมาใช้ทำชุดเกราะเทพๆนะบวกกับเลเวลผมก็อ่ะเดี๋ยวพาไปดู อะไรนะ Skeleton Farm ก่อนจบแล้วกันเพราะว่าผมก็ทำระบบทำอะไรไว้ข้างล่างนั่นแหละ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกะว่าจะเริ่มตกแต่งบ้านแล้วอะแต่ อย่าได้ glowstone เยอะๆอะ เนี่ย นั่งปั๊มเวลกันฟรีๆเลยทีเดียว ง้อ นะระบบ redstone ก็ประมาณนี้นะของที่ได้ <laughs> นะได้แต่ loot เอ้ยได้แต่ fortune นะก็นั่งขุดแร่กันเพลินเลยทีเดียวเอ้ามีอันนี้อยู่นี่หว่า เดี๋ยวค่อยใช้นะโอเคฮะก็จบเพียงแค่นี้สำหรับ Minecraft Let's Play เอ้ย Let's Play Minecraft นะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะใน part นี้ไปหามาเล่นนะโอเคฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม